อ่ะ อันนี้นะครับเดี๋ยวจะสอนการเล่นรูบิก step แรก ๆ เลย นะครับ ก็คือโดยปกติเนี่ยรูบิกเนี่ยมันจะมีทั้งหมด หก ด้าน นะซึ่งแต่ละด้านเนี่ยมันจะมีแกนของมันเนี่ยนะครับ แกนของมันเนี่ยแต่ละสีนะซึ่งตรงนี้มันจะเป็นตายตัวอยู่แล้ว นะเหลืองเนี่ย มันจะตรงข้ามกับสีขาว นะแดง นะครับมันจะตรงข้ามกับสีส้ม แล้วก็น้ำเงินเนี่ยมันจะตรงข้ามกับเขียว นะครับคราวนี้เนี่ย นะสีมันอาจจะแตกต่างกัน นะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ เพราะว่าโดยพื้นฐานเนี่ยถ้าเริ่มต้นเนี่ยเราจะเล่น ขาวกับเหลืองเนี่ยเป็นหลัก นะครับโดย step ที่หนึ่งเนี่ยที่หัดหัดกันเนี่ย นะมันจะ ไม่มีสูตรที่ตายตัว นะครับมันไม่มีสูตรที่ตายตัว เพราะฉะนั้นเวลาทำแรกๆเนี่ย มันจะต้อง ค่อยๆมองค่อยๆพิจารณานะครับว่าเราต้องกลับไปซ้ายไปขวายังไงเนี่ยเพื่อให้มันขึ้น นะครับโดย step แรกเนี่ยนะครับเราจะเล่นหน้านะครับตัวแกนของสีเหลือง นะครับแกนเหลืองเป็นหลักเลย แล้วเอา นะ สีขาวเนี่ยมาล้อมนะครับบนล่าง ซ้ายขวา นะครับบนล่างซ้ายขวาหรือที่ ปกติเขาเรียกว่ารูปดอกไม้ นะครับรูปดอกไม้ก็คือจะมี ตัวเกสรเนี่ยเป็นสีเหลืองแล้วก็กลีบเนี่ยเป็นสีขาวสี่กลีบ นะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะตรงนี้นะครับตรงนี้มัน ของครูมันได้แล้ว นะสองกลีบอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนดู นะเปลี่ยนดูนะครับอ่ะ เปลี่ยนดูอ่ะตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับตรงนี้เราให้ความสำคัญอยู่แค่บนล่าง ซ้ายขวาแค่นี้พอ นะครับตรงอื่นเนี่ยมันจะเป็นสีอะไรช่างมันแต่เราต้องดูกลีบของดอกไม้เนี่ยสี่กลีบเนี่ยบนล่างซ้ายขวาเนี่ย จะต้องเป็นสีขาวให้ได้ นะครับจะต้องเป็นสีขาวให้ได้เพราะฉะนั้นก็มาเริ่มกันเลยนะครับ การจะปรับให้ตัว นะครับ ตัวบนล่างซ้ายขวาเนี่ยเป็นขาวเนี่ยเราพยายามมองนะครับเนื่องจากมันเป็นตัวกลางใช่ไหม มันเป็นตัวกลางเราพยายามมองหาสีขาวที่อยู่ตรงกลางนี่ ตรงนี้นะครับเราก็พิจารณาว่าเอ๊ะขาวตรงนี้มันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ยังไงในกรณีนี้ในกรณีนี้ก็คือพอเรามองว่าอ๋อมันต้องหมุนขึ้น หมุนขึ้นอ่ามาหนึ่งทางแล้วเห็นไหมครับ นะมาหนึ่งทางแล้วอ่ะต่อไปเราไปดูอันนี้เห็นไหมอันนี้ นะมันอยู่อันกลางเหมือนกันมันอยู่อันกลางเหมือนกันก็ พลิกขึ้นมา อ่าพลิกขึ้นมา อึ๊บอ่าได้แล้วครับสองอันเหลือ อีกสองอันนะเหลืออีกสองอันไปดูนี่ครับมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ บางคนบอกให้พลิกขึ้นมาเลยไม่ใช่นะครับนะเพราะถ้าเกิดเราพลิกขึ้นมาจริงๆอ่านเราดู มันพลิกขึ้นมาเอ้ามันไม่ขึ้นมามันอยู่ข้างๆ นะครับแก้ปัญหายังไงแก้ปัญหายังไงนะครับก็คือ หมุนไปตรงนี้นะครับหมุนไปตรงนี้คือให้มันอยู่ หน้านี้ใช่ไหมครับถ้านักเรียนต้องการให้มันหันหน้าขึ้นมาตรงนี้ นักเรียนก็บิดมันมา บิดมันมาอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็บิดมันซ้ำขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ ได้แหละเห็นไหมครับ นะอ่ะอันกลางมีไหนอีกมีอันนี้อีกอ่ะอันนี้ง่ายเลยพลิกขึ้น เท่านี้เอง ปึ๊บเราก็จะได้นะครับ นะคล้ายๆกับดอกไม้หนึ่งดอกคล้ายๆกับดอกไม้หนึ่งดอก ก็คือบนล่างซ้ายขวาเนี่ยเป็นสีขาวตรงกลางเป็นสีเหลืองนะคล้ายๆกับดอกไม้ตรงนี้จะเป็นสีอะไรนะมุมเนี่ยเป็นสีอะไรช่างมันเลย นะครับนะไม่มีความจำเป็น นะครับคราวนี้ นะคราวนี้เราก็ ทำการ นะครับดู ดูตรงกลีบดอกไม้ของเราเนี่ยทั้งสี่กลีบเนี่ยนะครับมันจะไป ข้างๆของมันเนี่ยมันจะมีสีอยู่เห็นไหมครับ คราวนี้เวลาเล่น เวลาเล่นนะครับพยายามนะหันตัวกลีบดอกไม้เนี่ยเข้าหาเรา นะครับหันตัวกลีบดอกไม้เนี่ยเข้าหาเราแล้วค่อยๆเบี่ยงดูนะครับค่อยๆเบี่ยงดูอ่าอย่างอันนี้สีขาวอันนี้ นะครับมันติดกับสีเขียว มันติดกับสีเขียวนะครับเราก็หมุน หมุนนะครับหมุน หมุนหาแกนเขียวเนี่ยมาให้ตรงกับสีขาวกลีบแรกเนี่ย นะครับแดง ไม่ไม่ตรงเขียวตรงแล้วครับ นะเมื่อตรงแล้วเนี่ยอย่างที่บอกเราพยายามยึดนะครับการเล่นรูบิกนะพยายามยึดหน้าใดหน้าหนึ่งอย่าพลิกกลับพลิกไปพลิกมาคุณจะงงทิศ นะครับพยายามยึดหน้านี้อ่ะสมมติคุณเล่นหน้านี้อ่ะโอเคตรงนี้เป็นเขียว นะตรงนี้เป็นเขียวใช่ไหมครับ นะเราก็ทำการ บิดนะครับ ปกติเนี่ยขาวมันจะตรงข้างข้ามกับเหลืองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าข้างหลังเนี่ยเป็นขาว ถูกไหมครับข้างหลังเนี่ยเป็นขาวเพราะฉะนั้นเราบิดขาวตัวเนี้ยกลับไปหาสีขาวนะครับนะกลับไปหาสีขาวแต่ย้ำนะครับจะต้องจะต้องหาแกนนะให้ตรงกับขอบสีขาวที่เรามีก่อนนะครับนะบิดให้ตรงก่อนนะเราบิด นะจะขึ้นหรือลงก็ได้แต่ว่าต้องบิดสองครั้งเพื่ออะไรเพื่อให้สีขาวตรงนี้กลับไปอยู่ นะครับกลับไปอยู่ด้านเดียวของแกนขาวนะ อ่ะครูบิดขึ้น หนึ่ง ขึ้นไปอยู่ข้างบนละสองมันจะกลับไปอยู่ด้านหลังครับอ่าคราวนี้กลีบดอกไม้เราจะเหลือกี่กลีบสามกลีบละหายไปกลีบละไปอยู่ในที่ที่มันควรอยู่ละ เราก็พลิกกลับลงมาอ่าเพราะว่าเรายึดด้านขวาเป็นหลักอ่ายึดด้านขวาเป็นหลักอ่า ขาว ติดกับอะไร ติดกับแดงนะครับเพราะฉะนั้นต้องหาแกนสีแดงมาเชื่อมให้ตรงกันก่อนนะครับ อ่าบิดไป บิดไป โอเค ตอนนี้แกนนะครับนะกลีบสีขาวตรงนี้ตรงกับแกนสีแดงและแดงสองอันเห็นไหมครับ เหมือนเดิมครับบิดไปนะให้ขาวมันไปอยู่กับขาว ก็คือนะหักกลีบขึ้นไปหนึ่ง สองเหลือสองกลีบแล้วครับเหลือสองกลีบแล้วครับเราก็พลิกมานะให้มันอยู่ด้านขวามือของเราเพื่อความเล่นง่ายนะเพื่อความเล่นง่ายเบื้องต้น นะครับอ่ะเรามาดูขาวติดกับอะไรครับ ติดกับน้ำเงิน ติดกับน้ำเงินนะครับติดกับน้ำเงินเราก็ นะครับ ค่อยๆหมุนหาเอ๊ะแกนน้ำเงินมันอยู่ตรงไหนเนาะ นะครับ เวลาหมุนไปพยายามหมุนไปทั้งสองอันนะครับหมุนไปทั้งสองอัน อ่าเจอแล้วแกนน้ำเงินนะครับแกนน้ำเงินเจอแล้ว นะอันท้ายมันเป็นอะไรช่างมัน นะครับเราต้องการสองช่องนี้ นะครับ อ่าแล้วก็บิด ขึ้น ขึ้นนะครับ อ่าพลิกตอนนี้ลงมาอยู่ทางขวาเหลืออันสุดท้ายแล้วที่เราจะทำให้มันหายไปนะครับอ่าอันนี้สีอะไร สีส้มอ่าหมุนไปหาแกนส้มสิ แกนสีส้มอยู่ไหนนะครับ นะรูบิกอาจจะลูกเล็กหน่อย นะลูกใหญ่ก็ ให้นักเรียนยืมไปนะครับก็เลยเหลือลูกเล็กเอาไว้เล่นแก้แก้ขัดนะครับนะอ่ะขาวกับส้มตรงกันละ ขาวกับส้มตรงกันละคราวนี้เราก็บิดไปเพื่อให้มันไปอยู่กับขาว ปกติอ่า บนล่างซ้ายขวาไม่ใช่ขาวละเห็นไหมครับถ้าเราทำถูกต้องเนี่ยมันจะต้องไม่ค้างนะมันจะต้องไม่ค้าง นะครับเรา เราก็ พลิกกลับมา แป๊บหนึ่งนะโจสอนรูบิกเด็กอยู่แป๊บหนึ่ง กูจะสอนจบอยู่แล้วโจรอแป๊บหนึ่งอ่ะ อ่ะคราวนี้ นะครับ คราวนี้ ก็เราจะเมื่อเราพลิกมาทางด้านขาวเราจะได้นะครับเป็นบวกสีขาวเลยโดยโดยนะครับเมื่อเรามองด้านข้างของสีขาวเนี่ยเราจะเห็น นะ เป็นสองอันต่อกัน นะครับสองอันต่อกัน นะนี่สองอันต่อกันหมดเลยนะครับนี่เราเรียกว่านะ ในกรณีครูอ่ะครูก็คิดว่ามันเป็นตัว I คิดว่ามันเป็นตัว I นะครับ step ต่อไปนะเดี๋ยวเราจะปรับตรงเนี้ย นะจะปรับตรงเนี้ยให้มันเป็นสีเดียวกันหมดจะเห็นว่าตอนเนี้ยมันจะมี นะหน้าขาวเนี่ยเกือบครบแล้วล่ะแต่ว่ายังขาดอยู่บางสีนะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะเก็บ นะขาวนะในเลเวลสอง นะครับในเลเวลสองนะแล้วก็มันจะมีเทคนิคอยู่ที่ว่านะครับถ้านักเรียนทำได้บวกสีขาวแล้วเนี่ย นะครับ ให้นักเรียนเนี่ยนำปากกาเนี่ยนะหรือไวท์บอร์ดหรือเมจิอะไรก็ได้ นะครับมาทำการ mark นะมาทำการ mark mark เพื่ออะไร นะครับมาทำการ mark จุดไว้อ่า mark จุดไว้ นะ mark จุดไว้ อันนี้เป็น เป็นเทคนิคนะครับ เป็นเทคนิคเพื่อเพื่อให้เหมือนกับว่ามือใหม่เนี่ยได้ฝึกฝน ง่ายๆเข้าไว้ นะง่ายๆเข้าไว้ก็คือถ้าเราทำสัญลักษณ์แล้วเนี่ยเราเวลาเราไปทำใน step แรกเนี่ยก็คือในในตอนทำดอกไม้เนี่ยขาวล้อมเหลืองเนี่ยหรือดอกไม้เนี่ย นะครับมันจะทำให้เรารู้ว่าเราต้องมองหาตัวไหนนั่นเอง นะครับมันคืออำนวยความสะดวกเฉยๆ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรา mark เนี่ยเราจะรู้ทันทีว่าอ๋อเดี๋ยวเวลาเราหาเราต้องมองหาตัวไหนนะครับนะเป็นพอเราเล่นจนชินแล้วเราก็ลบ mark ออกนะสังเกตเอาแทนอ่ะเดี๋ยวจะลองสับดูใหม่นะครับ เดี๋ยวลองสับดูใหม่นะ สลับสับเปลี่ยน มั่วซั่วตัวเหลงไปให้หมดนะครับ อ่า อ่าไปดูหน้าเหลือง หน้าเหลือง อ่าหน้าเหลืองไม่มีขาวแล้วนะอ่าคราวนี้ นะพอเราทำ step หนึ่งได้แล้วเรา mark แล้วเราจะรู้แล้วอ๋อนี่อยู่นี่เห็นไหมอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นะตัวที่เราจะต้องเล่นใน step ที่หนึ่ง นะครับเป็นอำนวยความสะดวกเฉยๆอ่าเราจะเห็นแล้วว่าอ่าโอเคตรงนี้ ตัวนี้จะง่ายสุดถูกไหมตัวนี้จะง่ายสุดก็คือสามารถดึงขึ้นมานะสามารถพลิกขึ้นมาอันเนี้ยมันไม่มีสูตรตายตัวครับนักเรียนนักเรียนต้องมองหาเอาเอง นะครับว่าอยู่จุดไหนควรจะทำอะไรหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนขึ้นหมุนลงอันนี้จะต้องนะอันนี้แหละที่เป็นการฝึกสมองว่าเอ๊ะทำยังไงนะครับมันถึงจะสำเร็จนะเป็นจินจินตนาการของนักเรียนเลยอ่ะอย่างคุณมองอ๋อโอเคตรงนี้มันต้องหมุนขึ้นมานะ อ่ามันต้องหมุนขึ้นมาอ่าตรงนี้เราก็จะได้หนึ่งกลีบและเห็นไหม นะได้หนึ่งกลีบแล้วเห็นไหมนะเหลืออีกสามกลีบบนล่างแล้วก็ขวา นะครับไอ้มันอยู่ตรงไหนนะอ่ามันอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ อ่ะพอเราเห็นแล้วอุ้ยเราหมุนครั้งหนึ่งมันก็ขึ้นมานี่เลยนี่หว่า ก็หมุนขึ้นมานะครับก็หมุนขึ้นมาเลย เฝืดนิดนึงนะครับอ่าได้แล้วสองจุด นะครับอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกที่เรามาไว้อ้าวอยู่นี่เอ๊ะทำไงนะมันถึงจะมาอยู่ตรงนี้ได้นะมันอยู่ตรงละแต่มันไม่ยอมกลับนะครับ นะลองนะครับลองอ่ะนี่อยู่ตรงนี้นะทำยังไงดีอ่ะเราก็ลองหมุนก่อน อ่ะหมุนก่อนอ่ะหมุนก่อนหนึ่งทีมาอยู่นี่ละ หมุนมาทางนี้อีกหนึ่งที อ่า ลองหมุนขึ้น นะครับ อันนี้มันมันเกิดจากประสบการณ์ว่าเวลาเราเล่นบ่อยๆเนี่ยเราจะเริ่มมองออกว่าเราต้องหมุนซ้ายหมุนขวาเพราะฉะนั้นรูบิกมันต้องฝึกนะรูบิกมันต้องฝึกครูถึงบอกว่า step แรกเนี่ยคุณนั่งทำไปเลย นะครับนะมาละอยู่ตรงนี้ให้ทำยังไงนะอ๋อต้องอย่างนี้นะ ต้องอย่างนี้โอเคนะอันนี้มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะครับอ่าได้แล้ว นะครับนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปท้อว่าเอ๊ะทำไมช่วงแรกๆฉันใช้เวลาทำนานจังมันจะค่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับมันจะค่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆอ่ะแล้วก็มาแก้ประกันนะครับหันหันตัวดอกไม้เนี่ยเข้าหาตัวเบี่ยงดูซิเอ๊ะน้ำเงินอ๋อน้ำเงิน ฉันหมุนสองอันหาน้ำเงินก่อนเขียว ส้ม น้ำเงินเจอแล้วเว้ยน้ำเงินเจอแล้วพอเจอแล้วทำไงครับบิดขึ้นสองทีนะบิดขึ้นสองที นะหนึ่ง สองโอเคนะครับกลีบขวาหายไปแล้วแล้วก็พลิกกลับมานะตอนนี้กลีบขวาเราสำเร็จแล้วนะอ่ะพลิกกลับมาเพื่อให้มันอยู่ทางขวาเพื่อเราดูง่าย นะเราดูง่ายเราจะเปิดหมุนอะไรอย่างนี้มันก็ไม่สะดวกนะครับนะดูง่ายอ่ะดูเขียวเขียวหมุนหาเขียว เวลาหมุนนะครับ อ่ะจะจับอันนี้เป็นมั่นคงแล้วหมุนตัวนี้เอาก็ได้นะครับหมุนหน้าก็ได้ นะต่อกันละสองอันทำไง ฮะหมุนหมุนขึ้นสองที หนึ่ง สองอ่ะ พลิกกลับลงมานะสังเกตว่าครูพยายามเล่นทางขวาเพราะมันมันง่ายนะ มันพลิกกลับง่ายนะครับแดงกับส้มไม่ใช่ หมุนไม่หาเอาน้ำเงินยังไม่ใช่อีก แดงโอเคเจอละนะแดงเจอแล้วก็ นะพลิกกลับขึ้นสองที หนึ่ง สองอ่ะเอามาทางขวา อ่ะเอ๊ะส้มกับเขียวส้มกับเขียวไม่ใช่ หันไปสิอ่ะ โอเคส้มกับส้มละนะครับพลิก หนึ่ง สองพลิกกลับมาดูด้านขาวเราจะได้บวก สีขาวเรียบร้อยนี่คือ step ที่หนึ่งนะครับ step ที่หนึ่งฝึกฝนให้ชำนาญฝึกฝนให้คล่อง นะครับแล้วเดี๋ยวมันจะไปต่อ step สองเองนะครับอ่ะลองทำดูนักเรียนนะครับลองทำดู นะใครที่ได้วิดีโอจากครูไปก็ลอง ส่งให้เพื่อนที่อยู่ในชมรมเดียวกันดูซินะครับว่าเออนี่เราได้วิธีมาแล้วนะครับนะอ่ะ อันนี้เลเวลหนึ่งนะเลเวลหนึ่งทำให้คล่องก่อนเดี๋ยวต่อไปจะเป็นเลเวลสองนะครับ